วันนี้เราจะเรียนพระธรรม หนึ่งยอห์นนะครับ บทที่สองข้อที่สิบสองถึงข้อที่สิบเจ็ด ลูกที่รัก ข้าพเจ้าเขียนถึงท่านทั้งหลาย เพราะบาปของท่านได้รับการอภัยแล้วเนื่องด้วยพระนามของพระองค์ บิดาทั้งหลายข้าพเจ้าเขียนถึงท่านเพราะท่านได้รู้จักพระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ตั้งแต่ปฐมกาล หนุ่มสาวทั้งหลายข้าพเจ้าเขียนถึงท่านเพราะท่านได้ชนะมารร้ายนั้น ลูกที่รักข้าพเจ้าเขียนถึงท่านทั้งหลายเพราะท่านได้รู้จักพระบิดา บิดาทั้งหลายข้าพเจ้าเขียนถึงท่านเพราะท่านได้รู้จักพระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ตั้งแต่ปฐมกาล หนุ่มสาวทั้งหลายข้าพเจ้าเขียนถึงท่านเพราะท่านเข้มแข็ง และพระวจนะของพระเจ้าดำรงอยู่ในท่าน และท่านได้ชนะมารร้ายนั้น อย่ารักโลกหรือสิ่งใดๆในโลก ถ้าผู้ใดรักโลกความรักของพระบิดาก็ไม่อยู่ในผู้นั้น เพราะทุกสิ่งในโลกไม่ว่าจะเป็นตัณหาของเนื้อหนังตัณหาของตาและความทะนงในสิ่งที่ตนมีหรือธรรม ไม่ได้มาจากพระบิดาแต่มาจากโลกโลกกับความปรารถนาต่างๆของโลกก็ล่วงไป แต่ผู้ที่ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าดำรงอยู่ตลอดกาลพระธรรมยอห์น คือพระธรรมที่จะทำให้คริสเตียน ได้รับการหนุนใจ เป็นพระวจนะที่เสริมสร้างสันติสุขให้กับเรา เป็นพระวจนะที่เน้นย้ำว่าชีวิตคริสเตียนเป็นชีวิตที่ น่าชื่นชมยินดีเป็นชีวิตที่ได้ น่า คือทำให้เราสบายใจทำให้เราได้รับความชื่นชมยินดีทำให้เราได้รับความสงบสุข เพราะ เราได้รู้จักพระเจ้าเพราะเราได้เป็นลูกของพระเจ้าเพราะเราได้เป็นคนของพระเจ้าและเพราะเราได้มีหลักฐานของการเป็นลูกของพระองค์นั่นคือการรัก การเชื่อฟังพระวจนะ การเดินอยู่ในทางของพระเจ้า นะครับ ฉะนั้นเมื่อผมเทศนาพระธรรมหนึ่งยอห์น ผมก็ปรารถนาที่คนฟัง จะได้รับความชื่นชมยินดี สันติสุข และความสบายใจ ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ผมจะขอ พูดถึงข้อที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เราสังเกตเห็นว่าเมื่ออ่านไปแล้วจะมีคำว่าลูกที่รัก บิดาทั้งหลาย หนุ่มสาวทั้งหลาย แล้วก็กลับมาลูกที่รักแล้วก็กลับมาบิดาทั้งหลาย แล้วก็ หนุ่มสาวทั้งหลาย และบอกว่าสิ่งที่เขาได้รับ ตัวอะไรอะตัวอย่างแรก ลูกที่รัก ข้าพเจ้า เขียนถึงท่านทั้งหลาย เพราะบาปของท่านได้รับการอภัย ต่อมา บิดาทั้งหลาย ข้าพเจ้าเขียนถึงท่านเพราะท่านรู้จักพระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ตั้งแต่ปฐมกาล นั่นหมายความว่าคริสเตียนที่เป็นลูกที่มีสถานะเป็นลูก ได้รับการอภัย และบิดาทั้งหลายได้รู้จักพระองค์อย่างนั้นหรือ คำตอบคือ ไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นบิดาไม่ว่าจะเป็นมารดาหรือไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่าง จะได้รับสิ่งที่ยอห์นเขียน ในข้อที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่นี้ แต่ยอห์นกล่าวถึงคริสเตียนทุกสถานะ ไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นบิดาไม่ว่าจะเป็นมารดาไม่ว่าจะเป็นพี่ชายน้องชายไม่ว่าจะเป็นน้องสาวไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้เชื่อ พระคัมภีร์เขียนถึงท่าน ในความเป็นคริสเตียนเราได้รับเหมือนกันทั้งหมดไม่ว่าผมจะเป็นพ่อไม่ว่าซาร่าจะเป็นแม่หรือไม่ว่าอนาจะเป็นลูกไม่ว่าอิงอ้อยจะเป็นพี่สาว อิงอ้อยจะรับ ตามที่บิดาทั้งหลายในพระคริสต์ได้รับ มีอะไรบ้างที่รับอย่างแรกคือได้รับการอภัย ไม่ว่าจะเป็นบิดาไม่ว่าจะเป็นลูกที่รักไม่ว่าจะเป็นพี่สาวน้องสาวน้องชายพี่ชาย จะได้รับการอภัยทำไมถึงเราได้ถึงได้รับเพราะเราได้เชื่อในพระเยซูพระเยซูรับโทษแทนเราพระบิดาบนสวรรค์ยกโทษ ความบาปของเราไปวางไว้ที่กางเขนเราจึงได้รับการอภัย บิดาทั้งหลายได้รับการอภัยลูกที่รักทั้งหลายได้รับการอภัยคริสเตียนทุกคนได้รับการอภัยจากพระเจ้า เพราะเชื่อในพระเยซูคริสต์ อย่างที่สอง ในข้อที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่นี้ที่เราได้รับ คือเราได้รู้จักพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่ตั้งแต่ปฐมกาล แต่ในข้อที่สามพูดถึงบิดา แต่ประเด็นคือไม่ว่าจะเป็นบิดาในพระเยซูคริสต์หรือมารดาในพระเยซูคริสต์หรือลูกในพระเยซูคริสต์ ใครก็ตามที่มีสถานะที่เป็นคริสเตียนก็ได้รู้จักพระเจ้า ถ้าคุณเชื่อในพระเจ้า สิ่งที่คุณได้รับคือคุณได้รู้จักพระเจ้าผู้ที่มีชีวิตอยู่ก่อนสรรพสิ่ง ผู้ที่สร้าง โลกนี้ พระเจ้าผู้ที่มีชีวิตอยู่ตั้งแต่ปฐมกาลตั้งแต่อดีตกาล เราได้รู้จักผู้นั้น การที่เราได้เชื่อในพระเยซูคริสต์คือการที่เราได้รู้จักพระเจ้าที่มีชีวิตอยู่ตั้งแต่แรกเริ่ม ฉะนั้นคริสเตียนทุกคนได้รับสิ่งนี้ได้รู้จักพระเจ้าแล้ว มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับ ถ้าเราบอกว่า ทุกคน ผมรู้จักกษัตริย์ ผมยิ่งใหญ่ไหมในประเทศไทย ยิ่งใหญ่นะครับ ผมรู้จักกับ รัฐบาล เอางี้เอาเอาคนดังๆก็ได้ในโลกนี้เอาใครดี เมสซี่เมสซี่ เมสซี่ได้แชมป์โลกรู้จักไหมเมสซี่เออฟุตบอล เมสซี่ได้แชมป์โลกถ้าพี่บอกว่าพี่ กับเมสซี่รู้จักกัน โอ้เมสซี่ก็รู้จักพี่คุยกันรู้จักกันเลยพี่ยิ่งใหญ่ไหม โอ้ยิ่งใหญ่มากรู้จักเมสซี่ได้ยังไงเมสซี่เป็นเพื่อนกับเมสซี่ผมรู้จักกับพระเจ้าผู้สร้างโลก ผมมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าผู้สร้างโลกฉะนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้คริสเตียนชื่นชมยินดีครับ เพราะว่าขนาดแค่จินตนาการว่าเรารู้จักเมสซี่เมสซี่รู้จักเราเราก็ยิ่งใหญ่แล้วใช่มันรู้สึกแบบภูมิใจแล้วทำไมเราจะไม่ภูมิใจเมื่อเรารู้จักพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เราต้องภูมิใจอยู่แล้วครับฉะนั้น เรื่องนี้ทำให้เราชื่นชมยินดี อย่างที่สาม สิ่งที่เราได้รับเมื่อเราเป็นคริสเตียนในความเป็นคริสเตียนเราได้รับเหมือนกันคือเราได้ชนะมารร้ายแล้ว ใครที่บอกว่า ฉันเป็นคริสเตียนแต่แพ้มาร คุณไม่ได้เป็นครับ ทำไม มารร้ายเป็นศัตรูกับพระเจ้าเป็นศัตรูกับพระเยซูคริสต์ มารร้าย เป็นผู้ที่โจมตี คนของพระเจ้า โจมตีความบาปโจมตีมนุษย์ใครทำบาปโจมตี ความบาปนั้นนำไปสู่ความตาย ซาตานเป็น คนที่ มีอำนาจยิ่งใหญ่ และสามารถสู้กับมนุษย์ได้ ฉะนั้นมนุษย์ไม่สามารถชนะมารได้ เหมือนกับโกลิอาทที่ตัวใหญ่มาก โกลิอาทจำได้ไหมพระคัมภีร์เดิมโกลิอาทเป็นยักษ์เป็นเป็นเป็นมนุษย์ที่ที่มีความสูงมากแล้วก็เป็นนักรบที่เก่งกาจ อิสราเอลไม่สามารถสู้กับโกลิอาทได้โกลิอาทท้าทุกคนเลยว่ามามาสู้กับผม ไม่มีใครกล้าสู้ แต่มีคนของพระเจ้าที่ออกไปนั่นคือดาวิดดาวิดออกไปสู้กับโกลิอาท แล้วดาวิดชนะโกลิอาทเมื่อดาวิดชนะโกลิอาท ตัดหัวโกลิอาทใช่ไหม อิสราเอลก็ชนะฟิลิสเตีย ชนะศัตรูชนะโกลิอาท เรื่องนี้ชี้ไปยังพระเยซูว่ามารร้ายเปรียบเสมือนโกลิอาทในชีวิตของเราที่เราไม่สามารถสู้กับโกลิอาทได้แล้วเมื่อพระเยซูคริสต์ชนะโกลิอาทเราก็ชนะ ดาวิดชนะโกลิอาท อิสราเอลก็ชนะพระเยซูคริสต์ชนะมารร้ายคริสตจักรก็ชนะ ฉะนั้นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์หรือคริสตจักร เราได้ชนะมารร้ายแล้ว เราชนะแล้วครับแล้วยอห์นบอกว่า เขียนถึงท่านเพราะท่านได้ชนะมารร้ายแล้วถามว่าเราชนะได้ยังไงก็เราอยู่ทีมของพระเยซู เหมือนกับอิสราเอลอยู่ทีมของดาวิด ฉะนั้นเราจึงเป็นผู้ชนะแล้วพระเยซูคริสต์ชนะยังไง พระเยซูคริสต์เป็นมนุษย์ ที่ไม่ได้ทำบาป แล้วถูกตรึงตายบนไม้กางเขน พระเยซูคริสต์เอาชนะมารร้าย โดยการฟื้นคืนพระชน เพื่อบ่งบอกว่าเราเป็นผู้ชอบธรรม ความตายไม่สามารถทำอะไรเราได้ แต่ความตายสามารถทำอะไรคนบาปได้เพราะคนบาปทำบาปและค่าจ้างความบาปคือความตายแต่พระเยซูคริสต์ไม่เคยทำบาปและความบาป และความตายไม่สามารถทำลายพระเยซูคริสต์ได้ ฉะนั้นพระเยซูคริสต์เอาชนะมารร้ายบนไม้กางเขน เราอยู่ทีมพระเยซูคริสต์เราจึงชนะพระธรรมหนึ่งยอห์น บอกว่า ไม่มีใคร ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์แล้วมารจะแตะต้องได้ เพราะอะไร เพราะพระเจ้าอยู่กับเราพระเจ้าอยู่ในเรามารร้ายจะไม่แตะต้องคนของพระเจ้า ฉะนั้นยอห์นจึงเขียนจดหมายว่าท่านได้ชนะมารร้ายแล้วเราจะไม่พ่ายแพ้ต่อมารร้ายเลยครับ นี่คือความจริงที่พระคัมภีร์บอกเรา อย่างที่สี่ ในความเป็นคริสเตียนเราได้รับเหมือนกัน คือเราได้รับเราได้รู้จักพระบิดาที่แท้จริง พี่น้องครับ มีหลายศาสนาที่อ้างว่าตนเองรู้จักพระเจ้า รู้จักอัลเลาะห์รู้จักพระเจ้าผู้สร้างโลก ถ้าเขา ไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ เขาไม่รู้จักพระเจ้าผู้สร้างโลกที่แท้จริงเขาไม่รู้จักพระบิดา ถ้าพระบุตร ของพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าของเรา พระบิดาที่แท้จริง ก็ไม่ใช่พระเจ้าของเราเช่นกัน ฉะนั้นใครก็ตามที่เชื่อในพระเยซูคริสต์รู้จักพระเยซูคริสต์เชื่อในพระเยซูคริสต์พระธรรมยอห์นบอกว่าเราได้รู้จักพระบิดาที่แท้จริง เรารู้จักพระเจ้าที่สร้างโลกที่แท้จริงนะครับ เพราะพระบิดาที่แท้จริง มีพระบุตร อยู่ในพระทรวงของพระองค์หรืออยู่ใน หน้าอกของพระองค์ นะครับ พระธรรม สุภาษิตบอกไว้อย่างนั้น และ อย่างสุดท้าย เรา ได้รับเหมือนกันในความเป็นคริสเตียนคือ เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ เราได้รับความเข้มแข็งฝ่ายวิญญาณ และพระวจนะของพระเจ้าดำรงอยู่ในเรา ดูในข้อสิบสี่ครับท้ายข้อสิบสี่ข้าพเจ้าเขียนถึงท่านเพราะท่านเข้มแข็ง คริสเตียนเป็นบุคคลที่เข้มแข็งครับ เมื่อเรารู้จักพระเจ้า เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ จิตใจจิตวิญญาณเราเราเข้มแข็งในพระองค์และพระวจนะของพระองค์ดำรงอยู่ในเรา ระบบความคิดระบบการตัดสินใจระบบการเดิน มีพระวจนะสอดแทรกในทุกอนูของจิตวิญญาณเราในความคิดของเราในการกระทำของเรา พระวจนะดำรงอยู่กับเรา เราได้ ท่องออกจากปากเราเราได้เข้าใจออกจากสมองหรือจิตใจของเรา ผู้เชื่อได้รับสิ่งนั้นครับนั่นจึงเป็นสิ่งที่ทำให้ ผู้เชื่อได้รับความชื่นชมยินดีครับ ฉะนั้นเมื่อท่านรู้อย่างนี้แล้วเมื่อท่าน รู้ว่า ท่านได้รับอะไรท่านเป็นคริสเตียนท่านได้รับอะไรบ้าง พระธรรมยอห์น ในข้อที่สิบห้านี้ จึงบอกว่าฉะนั้นอย่ารักโลกหรือสิ่งใดๆในโลกถ้าผู้ใดรักโลกความรักของพระบิดา ไม่ได้อยู่ในผู้นั้น คริสเตียนเป็นบุคคลที่ไม่รักชีวิต ไม่รักโลกไม่รักชีวิตในปัจจุบันนี้ เราไม่ได้มีความต้องการที่จะมีชีวิต ที่เหมือนคนในโลกนี้ แต่เรามีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้า พระเยซูตรัสว่า ผู้ใดใฝ่หาชีวิต จะเสียชีวิต และผู้ใดเสียชีวิตของตนเพื่อเห็นแก่เรา จะได้ชีวิตนี่คือพระธรรมมัทธิวบทที่สิบข้อสามสิบเก้า หมายความว่ายังไงผู้ใดใฝ่หาชีวิตหมายความผู้ใดใฝ่หาชีวิตทางโลก อยากจะมีชีวิตเหมือนคนในโลกนี้ จะเสียชีวิตฝ่ายวิญญาณ ชีวิตฝ่ายวิญญาณคือชีวิตนิรันดร์ และผู้ใดเสียชีวิตฝ่ายโลก เพื่อเห็นแก่พระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์บอกว่าจะได้ชีวิตฝ่ายวิญญาณก็คือชีวิตนิรันดร์บนสวรรค์ และผมจะบอกให้ว่าชีวิตบนโลกกับชีวิตนิรันดร์บนสวรรค์คนละเรื่องครับ ความดีความสุขความสบายความ ความน่าน่าอยู่ของของสังคม โลกเทียบสวรรค์ไม่ได้นะครับ ฉะนั้น ผู้เชื่อ เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เมื่อเราได้รับสิ่งต่างๆที่ผมพูดไป ในข้อที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ยอห์นเลยบอกว่าฉะนั้นท่านอย่ารักโลกซึ่งแน่นอนว่าธรรมชาติคริสเตียนจะไม่รักโลกแต่เราอาจจะเผลอ และพระคัมภีร์ย้ำเตือนเลยว่าอย่ารักโลกอย่าใฝ่หาชีวิตอย่า อย่ารักชีวิต อย่าใฝ่หาชีวิตเพราะท่านจะเสียชีวิตฝ่ายวิญญาณ ฉะนั้นธรรมชาติของผู้เชื่อจะไม่รักชีวิตจะไม่ใฝ่หาชีวิต แม้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ทำธุรกิจดำเนินชีวิต ต่อไปในทางของพระเจ้าเราไม่ได้รักชีวิตนี้ครับเราพร้อมที่จะตายถ้ามีใครมากระทบกับความเชื่อของเรา ถ้ามีรัฐบาลประกาศว่า ไม่ให้คริสเตียนมีชีวิตอยู่ในประเทศนี้ เราจะพร้อมตายไหม นั่นคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ ต้องการให้เราเป็นเพื่อพระองค์นั่นคือยอมสละชีวิตเพื่อเห็นแก่พระองค์ ฉะนั้น คริสเตียนจะไม่รักโลกและผมบอกพี่น้องทุกคนว่าเมื่อท่านได้รับสิ่งที่ดีในข้อ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ท่านอย่ารักโลกและสิ่งใดๆในโลก อย่าตอบสนองความต้องการของเนื้อหนังอย่าตอบสนองความต้องการของตาอย่าตอบสนองต่อความเย่อหยิ่งความทะนงตน ดูในข้อที่สิบหกผมจะอ่านอีกครั้งนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งในโลกไม่ว่าจะเป็นตัณหาของเนื้อหนังตัณหาของตาและความทะนงในสิ่งที่ตนมีหรือทำ ไม่ได้มาจากพระบิดา แต่มาจากโลก <coughs> ความต้องการ ของหัวใจมนุษย์ ความต้องการของเนื้อหนัง ความต้องการของตา ความทะนงในศักดิ์ศรีว่าฉันเป็นใครฉันทำอะไรอยู่ เป็นเรื่องของโลกนี้ครับ เป็นเรื่องของความไม่ชอบธรรม แต่การเชื่อในพระเยซูคริสต์ เป็นเรื่องของสวรรค์เป็นสิ่งที่พระบิดาพอพระทัย พระคัมภีร์บอกว่าความต้องการของเนื้อหนังความต้องการของตาความทะนงตน ไม่ได้มาจากพระเจ้า หมายความว่าไม่ได้เป็น สิ่งที่ผู้เชื่อควรจะทำไม่ได้เป็นตัวตนของเรา ฉะนั้น ความต้องการเหล่านี้ เราอย่ามี เราอย่าทำ เพราะมันไม่ได้มาจากพระเจ้า ทุกสิ่งในโลกนี้ ที่เราต้องการ มันเป็นความต้องการของเนื้อหนังครับ เราต้องการสามี ถ้าไม่ได้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่เราต้องการ ความต้องการนั้นเป็นความต้องการของเนื้อหนังที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า หรือตัณหาของตาบางคนชอบดูครับชอบดูดาราสวยๆชอบดูผู้หญิงชอบดูคนหล่อ ทำไมเราถึงอยากดูเพราะมันเป็นตัณหามันเป็นความชั่วของสันดานเราตาเราอยากดู ดูเท่าไหร่ไม่พอเพราะว่าซาโลมอนก็พูดสิ่งนี้ครับ เมื่อซาโลมอนอยากดูอะไรซาโลมอนจะไว้ห้ามตาของตัวเอง แต่พระเยซูคริสต์บอกว่า ใครที่เป็นผู้เชื่อ การที่ท่านมองใครแล้วเกิดใจกำหนัดท่านก็ทำบาปแล้วฉะนั้นพระเยซูบอกเราว่าไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่าเราจะต้องตอบสนองต่อตาเราทุกอย่าง บางครั้งเมื่อเราเห็นว่าผู้หญิงโป๊แล้วมันทำให้ใจเรารู้สึกว่าเราจะ เกิดใจกำหนัดเกิดความต้องการทางเพศ พระคัมภีร์สั่งให้เราตัดไฟแต่ต้นลม ถ้ามือทำบาปตัดมือถ้าตาทำบาปควักลูกตาออกเราไม่ควรจะดูสิ่งนั้นเราไม่ควรจะ ตอบสนองความต้องการของตาเรา เพราะตาเราทำบาปได้ และอย่างสุดท้ายเรื่องความทะนงตนในสิ่งที่ตนมีและตนทำ บางครั้งนะครับเราเป็นคริสเตียนเราบังเกิดใหม่เราลองว่าเราไม่มีค่าอะไรเรา เรามาเชื่อในพระเจ้าเราเป็นคนบาปเมื่อเราเชื่อในพระเจ้าพระเจ้าให้เรามีชีวิตใหม่ อาจจะมีครอบครัวอาจจะมีอาชีพ บางครั้งความทะนงตนอาจจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราแต่นี่คือสิ่งที่ชั่วร้าย นี่คือสิ่งที่ไม่ดี ฉะนั้น ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเราสำคัญเรามีค่า แล้วเราเริ่มหยิ่ง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อันตรายต่อคริสเตียนและพระคัมภีร์ว่าอย่าทะนงตน ในสิ่งที่ตนมีเช่นโอ้โหผมมีร้านกาแฟผมมีฟาร์มวัวผมมี มีเงิน ผมเริ่มทะนงตัวพระคัมภีร์ว่าอย่าทะนงตัวฉันมีความสวยฉันมีโทรศัพท์ฉันมี หลายๆอย่างฉันได้ไปเที่ยวหลายๆอย่างรู้สึกทะนงตัวรู้สึกว่าตัวเองมีค่า หรือฉันทำอะไรฉันทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากในโลกนี้ แล้วเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีค่าเริ่มทะนงตนว่าฉันมีคุณค่าจากสิ่งที่ฉันทำ พระคัมภีร์บอกว่าสิ่งนี้เป็นบาปสิ่งนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้า ฉะนั้นคริสเตียนควรหลีกเลี่ยงสิ่งนี้นะครับสุดท้ายข้อที่สิบเจ็ดพระคัมภีร์อ่านว่า โลกกับความปรารถนาต่างๆของโลกก็ล่วงไป แต่ผู้ที่ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าดำรงอยู่ตลอดกาล พระคัมภีร์บอกว่าสุดท้ายความต้องการของเนื้อหนังชีวิตและโลกนี้สิ่งของทุกอย่างในโลกนี้จะสูญหายจะสูญสิ้นไปจะถูกทำลายด้วยไฟไฟจะเผาทั้งหมด ให้สูญสิ้นไป แล้วสิ่งที่จะเหลือคือความชอบธรรมของผู้เชื่อที่มาจากการเชื่อในพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระประสงค์ของพระบิดาเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าคือให้มนุษย์ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ และการเชื่อในพระเยซูคริสต์จะอยู่ตลอดนิรันดร์บนสวรรค์ฉะนั้นมีสิ่งที่แท้อยู่สิ่งเดียวครับในโลกนี้ที่อยู่กับเราตลอดไปคือความเชื่อของเรา จำไว้นะครับ สิ่งที่เรามีทั้งหมดเห็นทั้งหมดมันจะไม่อยู่กับเราเมื่อวันที่เราตาย แต่สิ่งที่ที่มันจะติดตัวกับเราไปคือความเชื่อของเรา และเราความเชื่อนี้จะอยู่นิรันดร์การเชื่อในพระเยซูคริสต์ความชอบธรรมที่เราได้รับจากพระเยซูคริสต์จะอยู่ตลอดไปตลอดกาล ฉะนั้น เราต้องแยกแยะให้ออกว่าเราคือใครเราได้รับอะไร และเราอย่าทำอะไร เพื่อที่เราจะใช้ชีวิตสอดคล้องกับสถานะที่เราเป็น พี่น้องคริสเตียนทุกท่านที่ได้ฟัง คำเทศนานี้ขอให้ท่านชื่นชมยินดี อย่างเต็มเปี่ยมและความชื่นชมยินดีอย่างเต็มเปี่ยมนั้น ทำให้ท่านประพฤติ ตามพระวจนะของพระเจ้าในข้อที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด คืออย่ารักโลก ถ้าท่านชื่นชมยินดีอย่างเต็มเปี่ยม ในพระเยซูคริสต์ ในความรอด ท่านจะไม่รักโลกแน่นอนครับ แต่ถ้าท่านยังไม่เข้าใจเรื่องความรอด ท่านก็จะแสวงหาความสุขอย่างอื่นนอกเหนือจากความรอด ท่านก็จะรักสิ่งอื่นนอกเหนือจากพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นขอให้ท่านเติบโตในพระวจนะในตอนนี้นะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน